بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้รายการวันละญุซเรามาอยู่ในญุซสุดท้ายนะครับ ญุซที่ สามสิบ หรือว่าญุซอัมมานะครับที่เราได้ท่องจำกันหรือว่าศึกษากันมากที่สุดในญุซหนึ่งนะครับเริ่มต้นญุซนี้ด้วยกับซูเราะห์อันนะบะแปลว่าข่าวคราวอันยิ่งใหญ่หมายถึงว่าข่าวคราวแห่งวันกิยามะห์เราเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามว่าพวกเขาขัดแย้งกันในเรื่องอะไร แล้วเราก็ตอบว่าเรื่องข่าวคราวอันยิ่งใหญ่ซึ่งพวกเขาจะต้องรู้อย่างแน่นอนนะครับว่าข้อเท็จจริงมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือในวันกิยามะห์หลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้ ตามด้วยการนำเสนอหลักฐานที่บ่งบอกถึงความสามารถของอัลลอฮ์หลักฐานทั้งหมดสิบประการที่บอกว่าอัลลอฮ์สามารถจะให้วันกิยามะห์เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับและจบลงในสุเราะห์นี้นะครับด้วยการแยกคนออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มคนที่ละเมิดอัตตอกีนกับอัลมุตตะกีนนะครับซึ่งกลุ่มคนที่ละเมิดก็คือกลุ่มคนที่ปฏิเสธต่อวันกิยามะห์นั่นเองและมุตตะกีนก็คือคนที่ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์และก็กลัววันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นนะครับสุเราะห์ถัดมาอันนาซิอาตนะครับเกี่ยวกับ นาซิอาตนี่คือบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ฉุดวิญญาณของผู้ปฏิเสธอย่างรุนแรง มีห้าส่วนของสุเราะห์นี้นะครับสามส่วนแรกเนี่ยพูดถึงกอยบียัตสิ่งลี้ลับต่างๆสิ่งลี้ลับหนึ่งก็คือเกี่ยวกับมาลาอิกะฮ์สิ่งลี้ลับในปัจจุบันนี้นะครับสองคือสิ่งลี้ลับในอนาคต พูดถึงยาวยามอวสานของโลกนี้ในบางส่วนบางตอนนะครับ สามก็คือได้พูดถึงสิ่งลี้ลับในอดีตเรื่องราวของนบีมูซากับฟาโรห์ที่เกิดขึ้นในการดะวะห์ของนบีมูซาแล้วก็ยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของฟิรอูนในการที่เป็นผู้ที่ละเมิดนะและอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุดนั่นเองนะครับนี่คือสามส่วนแรกที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงกอยบียะห์สิ่งลี้ลับนะครับส่วนที่สี่ในสุเราะห์นี้เนี่ยก็กล่าวถึงหลักฐานที่เห็นได้และก็จับต้องได้ชั้นฟ้าแผ่นดินแล้วก็กลางคืนกลางวันต่างๆนะครับและส่วนที่ห้ามาสรุปเกี่ยวกับวันกิยามะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่ตอกอกับกลุ่มกลุ่มที่คนที่ข้อฟะมะกอมารอบบีฮี เกรงกลัวในวันที่เขาจะต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ได้สรุปตอนท้ายเนี่ยว่าวันนั้นเนี่ยมนุษย์จะไม่ได้เห็นหันกลับมามองในดุนยาเนี่ยเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่นอกจากเพียงแค่ชั่วยามเย็นแล้วก็ยามสายเท่านั้นนะครับในสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อาบาซะแปลว่าเขาได้ทำหน้าบึ้งนะครับ ตอนตอนต้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักเตือนท่านนบีนะครับให้หันมาสนใจมีคนสองกลุ่มคือกลุ่มคนที่สนใจ งานดาวะห์ และอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ไม่สนใจแม้ว่าเขาจะเป็นกลุ่มที่สูงส่งก็ตามเนี่ยอัลลอฮ์ให้ท่านนบีเนี่ยเอาใจใส่กับคนกลุ่มแรกคือคนที่สนใจหลักการนะคนกลุ่มกลุ่มหลังเนี่ยก็คือให้สนใจในทีหลังนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงผู้ปฏิเสธที่ไม่สำนึกว่าตนเองเนี่ยมาจากไหนและไม่ยอมใคร่ครวญชีวิตนะครับจบลงด้วยการกล่าวถึงสภาพวันเกียรมะห์วันที่คนเนี่ยจะหนีห่างจากพี่น้องของเขาพ่อแม่ของเขาภรรยาของเขาแล้วก็ลูกๆของเขานะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัตตักวีรแปลว่าการม้วนในที่นี้หมายถึงการม้วนแสงของดวงอาทิตย์ในวันเกียรมะห์วันวันอวสานของโลกนะครับ พูดถึงสภาพ ของวันเกียรมะห์อันน่าสะพรึงกลัวนรกถูกจุดไฟ นะสวรรค์ถูกนำมาใกล้ นะครับตามด้วยการกล่าวถึง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัลกุรอานและจบลงด้วยการยืนยันว่าอำนาจเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นะฮะความประสงค์ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์วะมาตะชาอูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนพวกเจ้าจะไม่สมประสงค์นอกจากอัลลอฮ์จะประสงค์เป็นพระองค์เป็นผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะครับจากนั้นสุเราะห์ถัดมาอัลอินฟิตอรนะฮะเป็นความหมายคือการแยกออก นะครับเริ่มต้นในสุเราะห์นี้ด้วยกับการกล่าวถึงสภาพของวันเกียรมะห์และเราตั้งคำถามว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์เนี่ยถูกหลอกลวงจากพระเจ้าของเขานะครับตามด้วยการพูดถึงมาลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึกพูดถึงคนคนดีกลุ่มคนชั่วนะครับแล้วก็วันเกียรมะห์เนี่ยสุดท้ายในสุเราะห์นี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าวันเกียรมะห์เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสุเราะห์ถัดมาอัลมุตัฟฟิฟีนแปลว่าบรรดาผู้โกงตาชั่งนะพูดถึงการโกงตาชั่งนะการชั่งการตวงต่างๆบุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่กลัว โลกหน้าไม่กลัววันที่เขาจะต้องยืนตอบคำถามกับอัลลอฮ์นะครับตามด้วยการกล่าวถึงบัญชีของคนดีและคนชั่วและการตอบแทนของทั้งสองกลุ่มที่มีความแตกต่างนะครับจบลงสุเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนด้วยการกล่าวถึงบรรดาผู้ปฏิเสธที่มักจะเย้ยหยันผู้ศรัทธายักคิ้วหลิวตาส่วนผู้ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์จะให้พวกเขาหัวเราะทีหลังนะในวันเกียรมะห์เนี่ยนอนเอกเขนกหัวเราะบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ถูกลงโทษนะครับตามด้วยสุเราะห์อันอินชิกอกแปลว่าการแตกออกการแยกออกนะครับพูดถึงสรรพสิ่งต่างๆตอนต้นของสุเราะห์นะครับล้วนยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นมนุษย์เช่นกัน ล้วนกำลังมุ่งหน้าสู่อัลลอฮ์หมายถึงว่าเป็นการยอมจำนนที่ปฏิเสธไม่ได้จะดื้อดึงกับอัลลอฮ์ขนาดไหนเนี่ยทุกวันกำลังใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ทั้งสิ้นนะครับและจบลงด้วยการพูดถึง มนุษย์สองกลุ่มนะกลุ่มที่จะรับบัญชีด้วยกับมือขวาและรับบัญชีด้วยกับ มือซ้ายผ่านทางด้านหลังนะครับสุเราะห์ถัดมาคืออัลบูรูจแปลว่าดวงดาวที่เกลื่อนกลาดนะครับอัลลอฮ์ได้สาบานนะวัสมาอิซาตินบูรูจกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่เกลื่อนกลาดและพูดถึงความอาธรรมของกลุ่มชาวหลุมไฟอัศฮาบุลอุคดูดนะครับแล้วก็เรียกร้องให้พวกเขาเนี่ยกลับตัวและยังกล่าวถึงบรรดาผู้ศรัทธาและการตอบแทนพวกเขานะครับ ตอนท้ายของสุเราะห์อัลบูรูจเนี่ยพูดถึงการลงโทษอันรุนแรงของอัลลอฮ์และบางลักษณะอันสูงส่งของพระองค์ตลอดจนตัวอย่างของผู้ที่พระองค์เนี่ยลงโทษพวกเขานะครับ ถัดมาสุเราะห์อัตตอริกหมายถึงดวงดาวที่มายามค่ำคืนเนี่ยได้พูดถึงมนุษย์ทุกคนที่กำลังถูกเฝ้ามองนะครับและอัลกุรอานเนี่ยที่เป็นเครื่องจำแนกนะครับแล้วก็กำชับให้ปล่อยไปบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์จะประวิงเวลาให้กับพวกเขานะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลอาลาหมายถึงนามอันสูงส่งของอัลลอฮ์ได้กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกำชับให้ท่านนบีกล่าวบรรดาผู้ศรัทธาในกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์นะครับ ผู้ประทานอัลกุรอานผู้ทำให้ศาสนามีความง่ายดายคนที่จะรำลึกดังกล่าวก็คือผู้ที่รำลึกนะส่วนคนมีความทุกข์ก็จะไม่รับข้อตักเตือนจากอัลกุรอานนะครับสุดท้ายจบลงในสุเราะห์อัลอาลาด้วยการกล่าวถึงคุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จคือผู้ขัดเกลาจิตใจตัวเองนะสุเราะห์ถัดมาอัลกอชียะห์แปลว่าสภาพพูดถึงสภาพของวันกิยามะห์ นะครับที่มีความน่ากลัว นะครับ วันนั้นจะมีสองใบหน้าใบหน้าผู้เกรงกลัว คือผู้ที่ล้มเหลวแล้วก็ใบหน้าของผู้ที่มีความสุขนะครับให้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่ถูกสร้างแล้วก็ตระหนักว่าเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์และถูกสอบสวนนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลฟัจรได้สาบานอัลลอฮ์ได้สาบาน กับเวลากับสิ่งต่างๆนะครับและตามด้วยตัวอย่างของผู้ที่ละเมิดในยุคก่อนและธรรมชาติของมนุษย์บางประการนะครับแล้วก็พูดถึงสภาพของวันกิยามะห์สุเราะห์ถัดมาอัลบะลัด หมายถึงเมืองมักกะฮ์ที่ถูกสาบานนะครับพูดถึงตัวอย่างของมนุษย์ที่ละเมิดทุกคนล้วนต้องดิ้นรนต่อสู้ตอนท้ายเนี่ยได้บอกถึงการรอดพ้นต้องทำอย่างไรบ้างจบลงด้วยสองกลุ่มชาวข้างขวาและชาวข้างซ้ายนะครับสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัชชัมส์ก็คือดวงอาทิตย์ที่อัลเลาะห์สาบานตอนต้นของสุเราะห์นะครับด้วยกับสิบสิ่งนะครับผู้สำเร็จคือผู้ขัดเกลาผู้ล้มเหลวคือผู้ปล่อยปละละเลยจิตใจตัวเองนะครับและตามด้วยตัวอย่างของผู้ที่ละเลยการขัดเกลาและถูกลงโทษนะครับสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัลไลแปลว่ากลางคืนนะครับมนุษย์เนี่ย เราได้พูดถึงมนุษย์เนี่ยเลือก ทำต่างกันนะครับแล้วคนที่เลือกทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะเป็นคนที่มีความทุกข์ส่วนคนที่เลือกทำสิ่งที่ดีก็คือคนที่ตักวาต่ออัลเลาะห์นั่นเองนะครับถัดมาคือสุเราะห์อัดดุฮาเป็นสุเราะห์ที่ให้กำลังใจกับท่านนบีและบรรดาผู้ศรัทธานะครับอัลเลาะห์ได้กล่าวถึงบุญคุณของอัลเลาะห์สามประการที่ให้กับท่านนบียิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยสามประการที่ให้ให้ท่านนบีได้ปฏิบัติตอบแทนให้กับในในทำความดีกับผู้คนนะครับสุเราะห์อัชชัรถัดมานะครับสุเราะห์ที่พูดถึงการเปิดหัวใจและการงานที่ง่ายดายนะครับและการวางเป้าหมายกลับไปสู่อัลลอฮ์นะครับสุเราะห์ถัดมาอัตตีนนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สาบานเอาไว้นะครับมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับและจะ กลับมาสู่สภาพที่ต่ำต้อยที่สุดนอกจากผู้ศรัทธาและผู้ประกอบคุณงามความดีนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลอาลัก นะครับห้าอายะแรกเนี่ยได้กล่าวถึงบัญชาที่อัลลอฮ์เนี่ยให้อ่านอิกเราะห์นะครับ แล้วก็ตามด้วยการพูดถึงตัวอย่างของมนุษย์ที่ละเมิดนะครับและอย่าเชื่อฟังเขาสำทับตอนท้ายของสุเราะห์เนี่ยว่าอย่าอย่าอย่าเชื่อเชื่อฟังเขาบรรดาผู้ละเมิดนะครับแต่จงนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสุเราะห์ถัดมาอัลกอดรพูดถึงการประทานลงมาของอัลกุรอานในค่ำคืนอัลกอดรและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลบัยยีนะห์ความชัดเจนนะครับพูดถึงบรรดารอซูลบรรดาคัมภีร์นะครับแล้วก็ตอนท้ายมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม บรรดาผู้ปฏิเสธคือชะรุลบาริยะคนที่เลวที่สุดและคนที่คอยรุนบาริยะคือใครคนที่ที่สุดอัลลซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตนั่นเองนะครับซูเราะห์ถัดมาอัซซันซะละห์แปลว่าแผ่นดินไหวพูดถึงสภาพบางส่วนของวันกิยามะห์นะมนุษย์จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาออกมาจากแผ่นดินเพื่อที่จะเห็นการงานทั้งดีและชั่วของตนเองนะครับซูเราะห์ถัดมาอัลอาดียาตกล่าวถึงมนุษย์ที่ดื้อดึงนะครับและพูดถึงการฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ซูเราะห์อัลกอริอะห์เช่นกันพูดถึงวันกิยามะห์ตราชั่งในวันกิยามะห์เนี่ยจะมีทั้งดีแล้วก็ตราชั่งของคนที่มีน้ำหนักซะกุลัตมาวาซีนุจะมีความสุขแล้วก็ตราชั่งของคนที่ เบาก็คือได้รับการลงโทษในวันกิยามะห์นะครับซูเราะห์ถัดมาอัตตะกาซุรแปลว่าการสะสมโดยไม่มีเป้าหมายสะสมทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมากมายนะฮะจนกระทั่งเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ไปเยี่ยมกูโบนะอยู่ในหลุมฝังศพทุกคนจะต้องรู้แล้วก็ต้องถูกสอบสวนจากทุกความสุขที่ได้รับนะครับถัดมาคือ สุเราะห์อัลอัสรแปลว่าการเวลาบอกถึงสภาพมนุษย์ที่มีความขาดทุนอัลลอฮ์ให้ต้นทุนที่เป็นเวลามานอกจากสี่จำพวกศรัทธาประกอบคุณงามความดีตักเตือนกันให้อดทนตักเตือนกันตักเตือนกันถึงสัจธรรมและตักเตือนกันให้อดทนสี่ประการนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลฮูมาซะตำหนิสุเราะห์นี้ได้ตำหนิอย่างรุนแรงกับบรรดาผู้ชอบนินทาว่าร้ายและชอบสะสมทรัพย์สินและนับมันอยู่เป็นเนืองนิดโดยไม่ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับสรุปคือเขาจะต้องตกนรกสุดท้ายนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินันนัร สุเราะห์อัลฟีลถัดมาเป็นเกี่ยวกับการพูดถึงการช้าง กองทัพช้างที่พยายามที่จะมาทำลายกาบะห์บั้นปลายของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลกุรอยช์สุเราะห์กุรอยช์นี่พูดถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับชาวกุเรชนะครับว่าจำเป็นต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยการอิบาดะห์ฟันยะบุดูร็อบบะฮาซัลบัยต์นะที่ให้อาหารแก่พวกเขาในเวลาที่หิวกระหายและให้ความปลอดภัยในเวลาที่พวกเขากลัวนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลมาอูนแปลว่าสิ่งของเล็กน้อยนะครับพูดถึงลักษณะของผู้ที่ปฏิเสธต่อการตอบแทนนะครับและรวมถึงลักษณะหนึ่งของพวกเขาคือวะยัมนะอูนันมาอูนนะลืมการละหมาดแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้หยิบยืมกับสิ่งเล็กน้อยต่างๆในที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสุเราะห์ถัดมาอัลเกาซัร พูดถึงบ่อน้ำเกาซัรที่อัลลอฮ์ได้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถัดมาสุเราะห์อัลกาฟิรูนพูดถึงกลุ่มผู้ปฏิเสธที่ไม่มีทางที่การศรัทธาจะรวมกับการปฏิเสธได้และอัลลอฮ์ก็ได้ให้ท่านนบีเนี่ยตอบโต้บรรดาผู้ปฏิเสธ ต่ออัลลอฮ์ไปนะครับถัดมาสุเราะห์อันนัสแปลว่าชัยชนะที่อัลลอฮ์ได้พูดถึงชัยชนะเมื่อมาถึงแล้ว ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างสดุดีต่ออัลลอฮ์แล้วก็สำนึกผิดกับตัวไปหาอัลลอฮ์นะครับถัดมาคือสุเราะห์อัลมาซัดนั่นก็คือพูดถึงหายนะของอบูละฮับโดยตรงเลยนะฮะที่อัลลอฮ์ประทานลงมาในตอนต้นๆในสุเราะห์มักกียะห์นั่นเองนะครับถัดมาสุเราะห์อัลอิคลาสพูดถึงเอกภาพของอัลลอฮ์นะฮะอัลลอฮ์เนี่ยมีหนึ่งเดียวไม่มีลูกไม่มีภรรยาไม่มีคู่ครองใดๆทั้งสิ้นนะครับถัดมาสุเราะห์อัลฟะลักพูดถึงการของความคุ้มครองสี่ความชั่วที่เป็นความชั่วที่มันอยู่ภายนอกความชั่วที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นความชั่วต่างๆมากมายนะครับ และสุเราะห์สุดท้ายสุเราะห์อันนาสอันนี้พูดถึงการขอความคุ้มครองพ้นจากความชั่วเดียวมินชะรินวะสวาซินคอนนัสคือความชั่วที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ซึ่งยินและชัยฏอนเนี่ยจะมากระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์นั่นเองนะครับและนี่คืออัลฮัมดุลิลละห์อัลลซีบินิอ์มะติฮิตะติมุสศอลิฮาตที่อัลลอฮ์ได้ให้การสรุปเนื้อหาต่างๆในอัลกุรอานนะครับตั้งแต่ยุซแรกยันยุซสุดท้ายคือยุซที่ สามสิบอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ทำให้เราได้ศึกษาอัลกุรอานอย่างเอ่อพอสรุปสังเขปอย่างสมบูรณ์ในเดือนรอมฎอนนะครับขออัลลอฮ์ให้กุรอานเป็นทางนำสำหรับพวกเราและเราได้ใช้อัลกุรอานเนี่ยในการดำเนินชีวิตตลอดไปนะครับและขอให้เราได้ยำเกรงในเดือนรอมฎอนที่ได้ผ่านไปนี้นะฮะสร้างตักวาให้เกิดขึ้นเป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดสำคัญเช่นเดียวกันในการให้กุรอานเป็นทางนำในการดำเนินชีวิตที่เราได้การันตีไว้ชัดเจนนะครับว่ากุรอานเนี่ยฮูดัลลินมุตตะกีนนะเป็นทางนำเริ่มต้นในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าเป็นฮูดัลลินมุตตะกีนและจบท้ายในสุเราะห์อันนัสเนี่ยได้พูดถึงมนุษย์ในจิตใจของเราที่จะมีชัยฏอนจะคอยกระซิบกระซาบและขัดขวางเราเนี่ยให้ออกห่างไกลจากอัลกุรอานนะครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับในยุซที่ สามสิบ และเนื้อหาตลอดทั้งหมดในตั้งแต่ในยุซแรกจนกระทั่งยุซสุดท้ายครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์